แน่คุณกดเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าคุณอยากจะเห็นการเปิดตัว iPhone 17 ที่ชื่องานว่า Awe Dropping ใช่ไหมครับ <laughs> ยังไม่มีให้ดูครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันงาน แต่เรามาเก็งตัวกันก่อนได้นะครับ กับการเปิดตัวที่ Apple จะชวนคุณขากรรไกรค้างทำไมล่ะฮะ Awe Dropping นะครับ เป็นการเล่นคำนะครับ ผสมระหว่างคำว่า awesome นี่ A W E ใช่ไหมแล้วก็ S O M E เขาตัดออก แล้วไปสมาร์ทชนสนธิเชื่อมกับคำว่า jaw dropping ก็คืออาการขากรรไกรค้างนะปกติแล้วเนี่ยเวลาเปิดตัวทุกทีเนี่ยเราไม่ว้าวกันมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นปีนี้เนี่ยเขาคาดว่าทุกคนจะขากรรไกรค้าง <laughs> ผมหนุ่ย พงศ์สุขและกองบรรณาธิการ BT beartai นะครับจะพาคุณเก็งตัวไปด้วยกันก่อนการจัดงาน Awe Dropping นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ที่ Steve Jobs Theater นะครับยานแม่ของ Apple California นั่นเอง ทั้งนี้จะเป็นการเปิดตัว iPhone 17 ที่หลายคนรอคอยแน่นอนนะเพราะยังไงเดือน เก้า ก็ต้อง iPhone ใช่ไหมทั้งนี้นะครับการเปิดตัวซีรีส์ iPhone 17 นะฮะก็คาดว่าจะมีรุ่นธรรมดาแน่ๆ รุ่น Pro ตามมาแล้วก็รุ่น Pro Max นะครับแต่ว่าจะมีโมเดลที่ขายใหม่เข้ามาแทนตำแหน่งตรงกลางเดิมนะปกติเรามีรุ่นธรรมดาก็คือ สิบเจ็ด แล้วก็ต้องบวกคำว่า plus ใช่ไหมจอใหญ่ขึ้นนะเราคาดว่าครั้งนี้จะเป็น iPhone สิบเจ็ด Air แทนนะครับ ซึ่งก็จะเด่นในเรื่องความบางแล้วก็ความเบามากยิ่งขึ้นนะจอก็จะใหญ่กว่า iPhone 17 ในไซส์ธรรมดา ทั้งนี้นะครับรุ่น Plus อาจจะหายไปก็ได้ เพราะว่าการมี Plus ด้วยและมี Air ใหม่มาด้วย มันจะขี่กันเกินไป ผิดวิสัย Apple ครับ ที่ต้องการสร้างความหลากหลาย เพื่อให้สุดท้ายเราตัดสินใจซื้อรุ่นแพงสุดหรือรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ รุ่นกลางเขาไม่ค่อยชอบขายแล้วครับ ในรุ่นนี้นะครับใน สิบเจ็ด Series เนี่ยเรื่องของหน่วยความจำนะก็คาดว่าจะไม่ได้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอีกต่อไป ในยุคที่อะไรอะไรมันก็ต้องจุมากขึ้นจากข้อมูลอันไหลบ่า คาดว่าจะเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ แล้วก็น่าจะตัดถาดใส่ซิมออกด้วยวู้เหลือใช้ eSIM เพียงอย่างเดียว นี่ อันนี้ผมไม่ได้เดาเล่นนะครับ เพราะว่า iPhone สิบหก เดิมที่วางขายในอเมริกามาปีนึงเนี่ยตัดถาดซิมออกหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ eSIM นะครับ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเพื่อนถือ iPhone มาจากอเมริกา ผมก็เตรียมซิมไทย เตรียมให้เขาใส่นะ ปรากฏ อ้าว ใส่ไม่ได้ต้องไปเปิด eSIM เพราะว่าของเขา no SIM แล้วนะครับ ไม่มีถาดใส่เลย ก็ไม่รู้ว่า Apple ไปโกรธเคืองอะไร ผู้ผลิตซิมแบบ physical ไว้นะ ก็เลยทำให้สูญพันธุ์กันไปเลย แต่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว eSIM เนี่ยยืนยันตัวตนในยุคนี้ง่ายแล้วนะครับ เพราะยังไงนะครับโอเปอเรเตอร์หรือค่ายเนี่ยเขามีแอปกันทั้งนั้น ก็สามารถจะยืนยันตนแล้วก็ขอ eSIM นะครับให้มันเข้ามาในเครื่องเลย จะผ่าน คิว อาร์ code หรือไม่ผ่านก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี้ยทำได้ง่ายขึ้นแล้ว แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะในเชิงโครงสร้างระบบเนี่ยถือว่าสร้างการยืนยันตัวตนจริงแน่นอนนะครับกับ user ที่เกาะเกี่ยวเครือข่ายกันอยู่อ่าก็น่าจะเป็น อะไรที่ดีขึ้นแน่นอนในเรื่อง eSIM นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณขากรรไกรค้างแน่นอนในวันเปิดตัว All Dropping นี้นะครับ ก็คือราคาที่คาดว่าเพิ่มขึ้นด้วยอีก สองพัน บาทในรุ่น Pro และ Pro Max ครับ อ้าว ไทยเราไปเจรจาภาษีทำอ่ะเราเปิดให้เขาเข้ามาศูนย์นี่ แม้เราส่งไป สิบเก้า แต่เราให้เขาเข้าศูนย์เลยนะ เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าสินค้าอเมริกันเข้าไทยเนี่ยศูนย์แน่ แต่มันไม่มีความต่างกับกรณี iPhone เพราะอะไรครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยถิ่นกำเนิดที่แท้จริงคือจีนนะครับ แม้ว่า Design in California อเมริกันชนเป็นเจ้าของ iPhone เนี่ยแต่มันผลิตในจีน แล้วเวลามันส่งเนี่ยคุณสังเกตดูเวลาคุณสั่งสินค้า apple dot com เนี่ยและ Apple Store เนี่ยมันส่งมาเนี่ยตัวจ่าหน้าเนี่ยมาจากเซินเจิ้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ เรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากข้อตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนนะก็คืออาเซียน China Free Trade Agreement ฉะนั้นราคามันจะไม่ถูกลง แต่ทั้งนี้ที่มันจะแพงขึ้นในอีก สองพัน บาทนะคาดว่าเกิดจาก ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐที่เป็นราคาค่าอัปเกรดกล้องให้กลายเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สาม เตานั่นเองครับ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ขอเริ่มเก็งข้อสอบที่ไฮไลท์นะครับ และน่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สุดในการเปิดตัวนี้เลย iPhone สิบเจ็ด Air นี่ตั้งชื่อ Air เหมือน MacBook Air ก็ต้องบางใช่ไหมครับ น่าจะบางสุดหรือบางกว่าสิ่งที่ Apple เคยทำได้มาแล้วใน iPhone หก นะครับ ตอนนั้นมันประมาณ หกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ครั้งนี้คาดว่าจะได้ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น โอ้โห นี่ก็ถือว่าค่อนข้างบาง บางมากกว่า iPhone สิบหก เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวัสดุนะครับคาดว่าใช้ไทเทเนียมผสมอลูมิเนียมนี่น้ำหนักก็จะเบาได้นะคร่าวๆก็น่าจะสัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม อันนี้จะไปใกล้เคียงกับน้ำหนักของ iPhone สิบสาม mini อืมผมยังจำไซส์นั้นได้ผมชอบมากเสียดายเลิกผลิตไป อันนั้นนะหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับส่วนชิปประมวลผลนะครับก็น่าจะต้องใช้เลขของปีนี้ เพราะปีก่อน เอ สิบแปด ใช่ไหมปีนี้ เอ สิบเก้า นะถ้าจะไม่ลดผลเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นซะก่อนนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับจอชนิด โอ แอล อี ดี นะครับ Organic Light Emitting Diode นี่ขนาดไซส์หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว นี่ ฉะนั้นมันจะใหญ่กว่าไซส์ปกตินะครับ แล้วก็รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ProMotion ก็คือจอนุ่มนะครับ แล้วก็มาตรฐานแบบ Always on Display นี่ ปิดจอแล้วดับไม่สนิทยังมีภาพรักษาหน้าจอกับนาฬิกานะครับ จางๆอยู่ด้วยนะฮะ แต่จะเลือกปิดก็ได้ไม่ว่ากัน ส่วนกล้องหลังคุณดูสิครับ คาดว่าจะมีกล้องหลักเพียงกล้องเดียวเลยนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โอ้โห ไม่ต้องพึ่งกล้องอื่นเลยเหรอ ส่วนกล้องหน้าก็คาดว่าน่าจะสัก ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล นี่ ส่วนแบตครับก็คาดว่าจะมีขนาดแค่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ อ้าว ทำไมล่ะ ก็บางซะขนาดนี้จะ สี่พัน มิลลิแอมป์ไหวหรือ ทั้งนี้นะครับ ในฝั่งของ iPhone สิบเจ็ด Pro และ Pro Max นะครับ ก็มีข่าวกันออกมาพอสมควรนะครับว่าใช้ชิป เอ สิบเก้า Pro นี่ต้องมีรุ่น Pro ด้วยนะ แล้วก็ แรมนี่ สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มต้นที่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกไปเลย ส่วนในข้อมูลการเก็งซึ่งน่าจะดีกับเราฮะ ก็คือ iPhone จะเปลี่ยนระบบการระบายความร้อนจากเดิมใช้แผ่นทองแดงเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้ Vapor Chamber แบบ Android เขาในปี สองพันสิบแปด ที่เขาทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัว ASUS อาร์ โอ จี Phone เป็นต้นแบบเรื่องนี้เลยนะ ก็คือเอาแผ่นทองแดงประกบด้วยของเหลวภายในช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่า iPhone ก็คาดว่าเจ้าของ สองพันสิบแปด มาใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ว้า ไม่แซะเขาเยอะดีกว่าอ้าวมาดูโมดูลกล้องกันบ้างนะครับ กล้องเนี่ยมีการเปลี่ยนดีไซน์แน่นอน เพราะว่ารูปหลุดออกมาเยอะจริงๆนะครับ จากเดิมที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีสามเตาอยู่ภายใน ก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้านะครับ ซึ่งแน่นอนภาพนี้นะครับก็มีความละม้ายคล้ายนะสิ่งที่ Google ทำแล้วขายดีมากๆก็คือ Google Pixel นะ Apple ก็คงมองแล้ว เฮ้ย เทรนด์นี้มาขอบ้างนะ ทั้งนี้นะครับมีภาพหลุดเคสแบบใหม่ด้วยนะครับ ก็เลย confirm เข้าไปใหญ่เลยว่ากล้องน่าจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่ๆนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ก็คือภาพหลุดของเคสที่ชื่อใหม่ว่า Tech Woven นะคุณผู้ชมจำ FineWoven ได้ใช่ไหมเป็นผ้าที่บอกว่ารักโลกอ่ะและปรากฏไม่ค่อยประสบความสำเร็จในตลาดเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้วหยุดไปปีนี้กลับมาใหม่จะเป็น Tech Woven นี่สเปคกล้องครับสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Pro และ Pro Max นะครับคาดว่าจะมีการอัปเกรดให้ทุกๆกล้องนะฮะอย่างที่บอกไปเพิ่ม ห้าสิบ เหรียญใช่ไหมเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์เลยนะครับ แต่ตัว Max เนี่ยก็อาจจะมาพร้อมเลนส์ซูมแบบ แปด เท่า Optical นี่ ซึ่งอันนี้ก็เก็งไว้ก่อนนะ ยังไม่แน่ใจใช่ไหม และคาดกันว่ารุ่นนี้ iPhone จะทำ Reverse Wireless Charging ได้ คืออะไรครับ ชาร์จไร้สายจากฝาหลัง คือเผื่อแผ่แบตตัวเองนะครับ ซึ่งปกติก็หมดเร็วอยู่แล้วเนี่ย ไปให้อุปกรณ์อื่นๆได้ ที่ผ่านมาเราเนี่ยเอา iPhone ของเราต่างหากไปรับอานิสงส์จากการเผื่อแผ่แบตจาก Android อื่น ถูกไหม มากมายหลายรุ่นก็ทำแบบนี้กันได้นานนะครับ แต่ทั้งนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max อาจมีความจุแบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ มากสุดเท่าที่ iPhone เคยมีมา ขนลุกไปหมดเลย จริงๆ แล้วต้องบอกแบบนี้ครับ ที่หลักชัยมันเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วไม่ถึงสักทีเนี่ย เพราะว่ากฎหมายการขนส่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาระบุว่าเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะต้องมีความจุไม่เกิน ยี่สิบ วัตต์อาวในแต่ละเซลล์นะรวมๆกันแล้วก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์เพื่อจะหลีกเลี่ยงการถูกตีตราว่าเป็นวัตถุอันตรายคลาส เก้า อ่าตรงนี้ทำให้กระบวนการการโลจิสติกต่างๆนี่มันจะซับซ้อนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เขาก็เลยเขาเรียกว่าพยายามจะไม่ให้เกินกันมานาน ทีนี้ถ้าจะแตะ ห้าพัน มันก็จะสุดและมันก็จะไปต่อไม่ได้จนกว่ากฎหมายจะเปลี่ยน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยต่างขนระเบิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากแบตเตอรี่กันทั้งนั้นใช่ไหมครับ ขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามชาร์จแล้ว เพราะว่าไปชาร์จด้วยไอ้ตัว power bank เนี่ยมันก็มีโอกาสจะระเบิดง่ายกว่าใช่ไหมเอาขึ้นได้แต่ห้ามใช้ในมิลลิแอมป์ที่เหมาะสม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเรารู้กันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยการจะ limit ไปที่ ห้าพัน ผมก็เห็นสมควร ส่วนตัวเลือกสีของ iPhone 17 นะครับ ดำกับขาวเนี่ยเก็บไว้แน่นะครับ ส่วนสีอื่นๆยังไม่รู้จะอะไรเอาออกบ้าง แต่จะมีสีใหม่ฮะก็คือสีน้ำเงินเข้ม สีส้มนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสีสันทางด้านการตลาดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอลุ้นกันไปที่ เก้า เดือน เก้า ฮะ ส่วนข้อมูลชวนเก็งอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือ iPhone 17 อาจมีอุปกรณ์เสริมใหม่ที่เรียกว่า cross body strap นี่ strap ก็คือสายคล้องใช่ไหมครับ ทีนี้ cross body ก็คล้องคอ จะเป็นสายคล้องคอโทรศัพท์ที่ใช้ดีไซน์กิมมิคพิเศษคือติดแม่เหล็กเข้าไปเดี๋ยวต้องรอดูของจริงว่าจะเป็นภาพดังนี้จริงหรือไม่นะครับ นี่สายส้มมาเลย น่าจะมีสีส้มด้วยแหละ สรุปสั้นๆก่อนวันเปิดตัวจริงนะครับ iPhone 17 นะครับ เตรียมจะมีโมเดลใหม่อย่าง iPhone 17 Air แน่นอนบางเฉียบใช่ไหมฝั่ง Pro ก็จะครบเครื่องเรื่องสเปค เรื่องกล้องที่จะ สี่สิบแปด ล้านเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีสีใหม่ที่จี๊ดใจออกมาพร้อมสายคล้องคอลุคใหม่นะราคาน่าจะแพงแน่นอนแหละขาไกลค้างเลยนะครับ นอกจาก iPhone 17 แล้วนะครับ ก็น่าจะมีการเปิดตัว Apple Watch สิบเอ็ด นะ Apple Watch Ultra สาม แล้วก็ Apple Watch เอส อี นะสามด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะลามปามมาถึง AirPods Pro ด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะมี Pro สาม ได้แล้วตามระยะเวลาของมันนี่รอติดตามแล้วกันนะครับ วันที่ เก้า เดือน เก้า แต่เราเนี่ยเจอกันวันที่ สิบ เช้า ไม่ต้องไปอดนอน เพราะว่าทีมงาน BT beartai นะครับจะอยู่โยงเฝ้าข้อมูลให้นะครับ รอบนี้จะมีอาจารย์ศุภเดชมาวิเคราะห์เช้าพร้อมกันด้วยเพราะว่าแกไม่นอนแน่นอน ส่วนผมเนี่ยจะนอนให้เต็มอิ่มเลยพร้อมตื่นนะฮะวันนั้นวันที่ สิบเนี่ยผมจะตื่นขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะและผมก็จะ live stream สดมาเลย เจ็ดนาฬิกาเจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ไม่สำคัญเท่ากด save save คลิปนี้ไว้เพื่อมาสวัสดีอนาคตด้วยกัน ว่าเราเก่งถูกเก่งผิดเก่งอะไรแม่นแค่ไหน ดูพร้อมกันวันที่ สิบ นะครับ เจ็ดโมงเช้าทางเพจ BT beartai ครับ